ท่านมาเกิดเขาไอ้
อืม
ถ้ารถมาเกิดเขาไอ้
ตันอยู่นู่นน่ะผมกันจับอ่ะ มา
ต้องได้คอยใส่คันมั้งเหรอหมดอ่ะ
ม่วนกับให้เนี่ย เดี๋ยวจะตัดให้มาเนาะ
อืม
ตัดมาถึงให้เนี่ยกะตีถอยนะ
อืม
ที่เหลือไม่โคเยอะ เนาะ
เออ ถ้านี่มหาศาลเนาะให้ได้อยู่นี่เนาะ
อืม
ถึงได้เอาไปใส่บุญเนาะอยู่ดีอะ แผงบ้านนี่มอไม่มอเหงาอีกเด้อ ถูกหวยขอซื้อได้ไหม
ไปซื้ออย่างเนี่ยของตัวพวกอะ
นี่นี่ <laughs> บ่มี บ่มีวันนี้บ่มีหกบาทหกบาท หกบาทเกิน ถูกเกี่ยวเข้า เดี๋ยวมาตอนเนี่ยอย่ามา
ปลูกมาแล้วโจกอะ
เรียกยัง
จะเดินถึงไหนฮั่นเนี่ย
ไหน ตอนต้องได้ถอยไปพูดนี่
หัวเอารถทอยเอาหน่อยเนาะ
อืม
แต่เตือรถทอยเอาว่าเขาไปลงหลายแล้วเนี่ย
ไปได้มาไปได้ม่วนไปได้ไก่ไก่เงา เกิดหลายวันแล้วนี่เขาหยอกกันเนี่ย
ว่าเลยเพิ่มตัวว่านี่
เรื่องตัวว่านี่เหรอ
อืม
แต่ ตาตายังวอ
<laughs>